วันนี้มากินตำหลวงพระบางกันนะคะ มีมะเขือหนึ่งลูกที่ไปเก็บมาเมื่อกี้ ถั่วพลูน้ารอดเอามาให้ ขนมจีนแห้งเอามา ของซันลีเอามาต้ม หมูกรอบเอาเข้าหม้อทอด ต้มสิบห้านาที แล้วก็เอาเข้าหม้อทอดอีกครึ่งชั่วโมง ข้างละสิบห้านาทีเนาะ ไปจ้ะ วันนี้มาแบบมีมารยาท สวัสดีค่ะ โอ้ย ร้อนมากวันนี้ กว่าจะตั้งกล้องเสร็จ แทบจะต้องไปอาบน้ำใหม่ กินส้มตำกัน ใส่แว่นด้วย นั่งตรงไม่ได้ นั่งตรงหัวขาด นั่งหลังค่อม มะเขือแก่แล้ว อืม เป็นไงคะ move on จากเรื่อง <laughs> จะบอกว่าเรื่องแตงโม เรื่องแม่แตงโมได้หรือยัง เป็นทุกคนเป็นที่เป็นทุกบ้านอะเนาะอืม เออ เกือบจะจบสวยแล้วเนาะกลายเป็นไม่สวยไปเลยแม่เอ้ย คิดอะไรอยู่ คิดหรือเปล่า <laughs> ตายแล้ว จริงๆไม่ควรกินของแข็งเพราะว่า ฟันกราม ร้าวข้างละซี่ อืม คุณหมอไม่ให้เคี้ยวของแข็ง มันอยากอ่ะ อืมวันนี้ตำออกเค็มนิดนึง ไม่ได้ตัดน้ำตาล ดีหน่อยไม่ได้โรยนี่เนาะน้ำปลา ไม่ค่อยได้มาเลยค่ะ งานยุ่งมาก แล้วก็ ผล Spelling Bee ลูกออกแล้ว จริงๆออกตั้งแต่ต้นเดือนกุมภา แต่ด้วยมัน ยุ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องเอกสารออดิตอะไรพวกนี้เนาะอืมของปีที่แล้วอะ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปอัพอะไรไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยงานยุ่ง ลูกไปเรียน onsite ได้ประมาณ เดือนหนึ่งไหม เออแล้วก็พอดีมันเจอ เคสที่ โรงเรียนก็เลย เราเป็นเป็นเพื่อนเพื่อนห้องลูกด้วยครูก็เลยให้เรียนออนไลน์กันหมด อืมแล้วก็สอบเพิ่งจบไป ผลสอบออกแล้ว เออ Spelling Bee ผลการแข่งขัน ได้เหรียญทอง ระดับประเทศ กลุ่มโรงเรียน กลุ่มโรงเรียนเอกชนเนาะ เพิ่งได้ใบประกาศมาเมื่อวานก่อน อยู่ที่คุณครูยังไม่ได้มีเวลาไปเอา ใบประกาศนียบัตรจากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นความหวังของหมู่บ้านเลยธวัฒน์ <laughs> ความหวังของบ้าน เพราะมีอยู่คนเดียว เป็นลูกคนเดียว เป็นหลานคนเดียวของแม่ <laughs> ของยาย ของตา อัปเดตอีกอย่างก็คือโทมัสได้ไฟเซอร์แล้วหนึ่งเข็มฝาส้ม ไปเมื่อต้นเดือน ไม่ต้นเดือนละสิบ วันที่อะไรนะ สิบเอ็ดหรือสิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้แบบ เร่งด่วนมาก มีน้องโทรมาบอกว่ามี วัคซีนเหลือก็รีบไปเลย ปิดเทอมแล้วลูก ตามข่าวแตงโม <laughs> สนุกเลย เล่าเท้าความก่อน ในวันที่แตงโมหายใช่ไหม ตัวแม่ก็ วันนั้น ไป ประมาณหัวค่ำไปเจอนิยายวายที่แบบพล็อตเรื่องดีมาก อ่านแล้ววางไม่ลงเลย ตอนแรกก็อัดอัดอยากเออ ตั้งใจว่าจะอ่านแค่แบบไม่เกินเที่ยงคืนแล้วก็จะนอน ปรากฏว่าอ่านไปอ่านมาอ่านไปมา เอ้าเดี๋ยวตีหนึ่งตีสองตีสาม ปรากฏว่าจนไปถึงตี ตีห้า เราไม่ได้เข้า YouTube เลยไง แต่ปกติโดยนิสัยอะ ถ้าไม่ถ้าถ้าแบบไม่ง่วง แต่ อยากจะบังคับให้ตัวเองนอนอะก็จะเข้าไปใน YouTube ไปหาเพลงฟังหรือไปเปิดรายการนั่นนี่แล้วก็นอนฟัง แล้วก็หลับไปด้วย พอดีเราก็ เข้าประมาณอีก อีกสิบนาทีตีห้ามั้ง กะว่าเอ้านอนสักหน่อยนึง เดี๋ยวเจ็ดโมงก็ต้องตื่น มาเตรียมลูก เรียนออนไลน์อะไรเงี้ย นอนสักหน่อยนึงไหนๆก็แบบเออมันก็ ง่วงนิดๆอะไรเงี้ย ก็เข้าไปใน YouTube ก็ไถฟีดอ้าวไปเจอช่องหนึ่ง YouTube ช่อง เขาลงเขาลงว่าดารา ดาราสาวสูญหายในแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรเงี้ยอืม ก็เลยไปดูว่าอ้าวตายแล้ว สรุปวันนั้นเลย ก็ตามข่าวตามไลฟ์ตามอะไรเงี้ยสรุปวันนั้นก็ไม่ได้นอนเลยทั้งวัน เท่ากับคืนยี่สิบสี่ใช่ไหมที่เขาหายอ่ะ อืม อ่านนิยายแล้วต่อเรื่องแตงโมเลย ยาว ก็ตามข่าวทั้งวันทั้งวัน เอาใจช่วย อยากจะแบบ เออ เป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือเป็นเรื่องแบบ อะไรอย่างเงี้ย เออ หวังลึกๆ แต่จริงๆถ้า ถ้าเพื่อนเขายืนยันว่าว่าหล่นก็คือ ก็คือหล่นนั่นแหละ แต่ว่าเนาะคือนิสัยอะเราก็ไม่อยากให้เรื่องเลวร้ายแล้วก็ตามข่าวแล้วก็เศร้าใจ อืม ตามมาเรื่อยๆ ตามเหมือนทุกคนนั่นแหละ ไม่ต่างกัน สมาคมคนกินอาหารหมา <laughs> อร่อยนะ อาหารหมาขาดตลาดไปแล้วเรียบร้อย อืม อยากจะรู้ความคิดเขาเนาะ แม่เขาน่ะ อืม ว่าเขาคิดอะไรของเขาอยู่ อะไร งงแบบดูแล้วแบบอะไรอ่ะ เมื่อวานดู ดูโหนอ่ะ โหนกระแสอ่ะ ดูเสร็จ ไม่ใช่ดูเสร็จหรอก ระหว่างดูก็แบบ อีหยังวะ <laughs> อีหยังวะ อืม สงสารอะสงสารแตงโม ตอนมีชีวิตก็ ก็ ก็ลำบาก ตอนเสียไปแล้วก็ ก็แบบแทนที่จะแบบ เนาะ เออ แม่ก็ใจร้อน แม่ก็ไม่รอเลยเหรอ เออ แม่รอหน่อย จริงๆแล้วอะ ยังไงตรงนี้แม่ต้องได้อยู่แล้วไง แม่ไป ไป ไปงุบงิบงุบงิบเงียบๆของแม่เลย ไม่เป็นไร ไม่มีใครเขาว่า เพราะมันเป็นสิทธิ์ที่ ที่พึงจะได้อ่ะ ใช่ไหม อืม แม่มาแบบนี้แบบ โอ้โห เออ ไม่รู้ แย่มาก ช่วงนี้ชีวิตเรามันไม่ได้มีอะไรแบบ หวือหวาไง เออ กำลังอยู่แบบช่วงตามเก็บงาน เตรียมปิดบริษัท ทำงานเอกสารไปวันๆ เออ มีเรื่องนี้ก็เลยมีเรื่องได้คุยกันเนาะ สงสารแฟนเขาเนาะ สงสารแฟนแตงโม อยากให้เขาแบบ ได้อยู่ด้วยกันแบบนานกว่านี้ อืม กว่าจะเจอรักแท้ แตงโมเอ้ย กว่าจะเจอคนที่แบบเข้ากันได้พอดีอะเนาะ อืม แต่ถ้าคิดอีกแง่ดีก็คือ ดีกว่าเขาแบบ อยู่กับคนที่แบบ ไม่ดีอย่างเงี้ยเนาะ แล้วอยู่นานๆเงี้ยเนาะ ก็เหมือนแบบ เออ เหมือนอยู่ในนรกเงี้ย ก็ไม่ดี แม่บอกทัวร์ไปลงบ้านกระติก ตอนนี้ <laughs> บ้านกระติกน่าจะแบบ ถนนหน้าบ้านน่าจะแบบ โล่งอ่ะ ไม่มีรถ <laughs> รถไปจอดแถวๆบ้านแม่หมดแล้ว รถทัวร์ ก็ยังว่านะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอ่ะ อืม ใครก่อกรรมไว้ก็คนนั้นก็รับไปนั่นแหละ กรรมเราเองเราก่อเอง ใครจะรับให้อ่ะ เราไปว่าเขาเราดีกว่าเขาหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ เออ เราไม่รู้หรอก เราว่าเราอาจจะไม่ดีกว่าเขาหรอก แต่เราว่าเราก็ไม่ไม่แย่เท่าเขาอะ เอางี้ดีกว่า เออ ความแย่เราไม่แย่เท่าเขาหรอก เชื่อเถอะ เอ๊ะ หรือว่าอะ <laughs> เชื่อแต่ว่าเมื่อคืนนี้นอนกันแบบหลับสนิทมากเลยใช่ไหม <laughs> ก่อนหน้าเนี้ย คืนก่อนอะคืนวานอะ บังเอิญไปเจอรูป อืมละไว้ในฐานที่เข้าใจ เอ้า เมมเต็ม เดี๋ยวถ้าตัดอีกรอบนี้ก็ จบคลิปแค่นี้นะคะ <laughs> ขี้เกียจต่อเยอะอะ ต่อคลิปเยอะมันใช้เวลา เพราะเราไม่ได้ใช้แอปในการต่อไง เราก็ ต่อใน แอปในโทรศัพท์ของมันเองอะเขาเรียกอะไรนะ ต่อใน ฟังก์ชันกล้องที่มันให้มาอยู่แล้วอ่ะ อืม เครื่องไม้เครื่องมือทูต่างๆ ไม่ได้ติดตั้งแอปอื่นลง เออ นั่นแหละ ก็แค่เสียใจเสียดายที่เขาไม่ได้แบบ อยู่มีความสุขกว่านี้เออ เพราะเขาเพิ่งเจอความสุขเนาะในชีวิต ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความสุขแล้วเขาก็คงมีความสุขแหละจนกว่าเขาจะโตมาเนาะแต่หมายถึงว่า เป็นชีเขาเรียกอะไรนะเป็นชีวิตรักที่เขารอคอยอ่ะ อืม ก็นั่นแหละ ก็ยังตามข่าวกันต่อไปนั่นแหละ แต่ว่า หมดศรัทธาแล้ว <laughs> เหมือนหมดความหวังความรู้สึกเมื่อวานพอดูโหนเสร็จเหมือนเหมือนคนอกหักอ่ะ อืม ผิดหวัง ผิดหวังกับเขา ผิดหวังในตัวเขาไม่ให้ผิดหวังกับเขา ไปหวังอะไรเขาบางทีก็เนาะอืม หวังอะไรเหรอ หวังให้เขามีความเป็นแม่มากกว่านี้อืม จริงๆ ไม่เลี้ยงดูไม่ ไม่ดูแลไม่ไม่ ไม่ผูกพันเนี่ยเข้าใจได้นะอืม แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า งั้นตอนที่ลูกเราตายแล้วเราจะต้องแบบ ต้องหยุดทำเพื่อลูกอ่ะ เข้าใจไหม อืม ทำไมไม่คิดหรอว่า อ้าว ตอนที่ลูกมีชีวิตอยู่อ่ะ เราก็ทำหน้าที่แม่ได้ไม่ดี ใช่ไหม แล้วเหมือนเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะทำเพื่อลูกได้อ่ะ มันเป็นโอกาสสุดท้ายจริงๆนะ เออ ทำไมเราไม่แบบ แก้ตัว ทำอะไรดีๆ ให้มันแบบ เราก็ไม่รู้เนาะรูปคดีอะว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่าแบบในสิ่งในสิ่งที่แม่พึงจะทำอะเออ แม่ควรจะต้องทำอะ แม่ไม่ทำเลยอะ อืม เมื่อวานออกโหนก็ก็พูดแต่เรื่อง เงินเงินทองทองผู้จัดการมรดก เออ คือความโลภอะนะ พูดถึงว่านะ ความโลภอะมันมีในในตัวคนทุกคนนั่นแหละ มันเป็นมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ถ้าเราไม่โลภอะในชีวิตอะ เราไม่มีความโลภเราจะอยากได้อยากมีอยากจะอะไรทำไม อยากอยากจะทำงานหนัก เพราะฉันอยากจะได้ตังค์ไปซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อนู่นมันก็เป็นความโลภทั้งนั้นแหละ หรือเราแม้แต่ว่า ซื้อของมาแบบเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือ ซื้อซื้อเครื่องทุ่นแรงเขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน นึกนึกถึงคำพูดไม่ได้ มาช่วยให้ชีวิตเราสบายขึ้นอ่ะ เออ ไอ้พวกต่างๆอ่ะ รถยนต์บ้าน เครื่อง แม้แต่เครื่องซักผ้าเนี่ย ที่กำลังซักอยู่นะ <laughs> มันก็คือ สิ่งที่เรา อยากจะได้อยากจะมีทั้งนั้นแหละ เออ ความโลภจะแม่หมายถึงว่าความโลภอ่ะ ทุกคนมันมีในตัวทั้งนั้นแหละ แต่เราก็ต้องรู้จัก กดมันอ่ะ เออ กดมันไว้ ไม่ได้แสดงออกอะไรขนาดนั้น เออ ฉันอยากได้อยากมีก็อย่าไปแสดงออกเยอะ ความทะเยอทะยาน ความโลภความอะไรเงี้ยมัน มันก็ดีทั้งนั้นแหละ ถ้าเราถ้าเรามีหมายถึงว่านะ แต่ก็อย่าให้มันเยอะไป อืม อย่าให้มันเยอะจนน่าเกลียด นี่นี่คือออกอาการคือเมื่อวานนี้แบบ ไม่เก็บทรงไม่อยู่มากๆ นี่ตามไอจี แตงโมพ่อเขา แม่เขาตามหมดเลยนะ แตงโมนี่มาเริ่มตามตอนที่เขาเลิกกับไอ้นี่ไง เลิกกับอดีตสามี อืม ก็ตามเขาเพราะว่ารู้สึกสงสารเขาเห็นใจเขาอะไรเงี้ย ก็อยากจะตามแบบเหมือนไป support เล็กๆอะไรเงี้ย เออ ไปตามดูว่าเขามีอะไรยังไงชีวิตมีความสุขดีไหมอะไรเงี้ย แต่ก็เพิ่ง unfollow unfollow ไปเมื่อ เมื่อตอนเขาคบแฟนเด็กอะ <laughs> ก่อนหน้าเนี้ยคนก่อนหน้าเนี้ย มันแบบ ไม่รู้อะ มันรู้สึกมันไม่ใช่อะช่วงนั้นอะเออมันไม่ได้อยาก มันไม่ได้อยากรู้อยากเห็นน่ะช่วงนั้นอะ ก็เลยไม่ตาม อืมส่วนพ่อเนี่ยเขาตามตามจน ตามเพราะรู้สึก นับถือที่เขาแบบ เป็นผู้ชายที่แบบเลี้ยงลูกมาด้วยตัวเองอะเนาะรู้สึกว่าเขาแบบ อืมเขาเก่งอะไรเงี้ยก็ตามเขาตามจนเขามาป่วยจนเขาเสีย เออ พอพ่อเขาเสียทีเนี้ย เราก็กลับไปตามไอจีเขาอีกนะ อืม ไปตามไอจีเขาอีก ใช่ แทบเขาแทบไม่ลงเรื่องเกี่ยวกับแม่อะไรเขาหรอก ที่ผ่านมาเมื่อก่อนเนี้ยยัง ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนไปใช้ชื่อแม่เขาก่อนที่เขาจะกลับมาเจอกันอะไรของเขาอะ ยังคิดเลยว่าเขาไม่มีแม่เนาะ แม่เขาไปไหนเหรออะไรอย่างเงี้ย นึกว่าแม่เขาแบบ ตายไปแล้ว หมดเวรหมดกรรมน้องเอ้ย สู่สุคติ ก็สรุปว่า เมมมันเต็มใช่ไหมแล้วคลิปอะจริงๆมันหยุดไปแล้วก็กดอัดหยุดไปกดอัดดูๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะมีแค่ช่วง มันจะมีทั้งหมดสี่ช่วง ช่วงต้นช่วงสองช่วงสามช่วงสี่กลายเป็นว่าพอมาเช็คเช็คคลิปอีกทีนึง มันโชว์แค่ช่วงต้นกับช่วงที่ที่สามช่วงที่สองช่วงที่สี่ หาย อืมก็ต่อนิดนึง ก็อันนี้จะไปต่อช่วงที่ช่วงที่หนึ่ง ที่บอกว่าไปไปเจอรูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนที่เจออะเราก็แบบเสียใจร้องไห้เพราะว่าสงสารเขาอะไรเงี้ยสงสารสภาพว่าแบบ ตอนอยู่ก็แบบชีวิตก็แย่ ไม่ใช่ว่าแย่หรอกชีวิตเขาคงดีกว่าเราแหละแต่หมายถึงว่า ชีวิตก็แบบไม่ได้สบายอะเนาะอะไรเงี้ย แล้วพอมาตายก็ต้องตายแบบน่าจะทรมานอะไรเงี้ยน่าจะแบบเออ อะไรก็แล้วแต่เราก็แบบ คิดอยู่ในใจลึกๆว่า ขอให้อะไรก็ได้ดลใจ ให้ให้แม่เขาให้พี่เขาให้เพื่อนเพื่อนเขา สู้ สู้ สู้ให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอืม ปรากฏว่าพอ พอวันวันถัดไปก็เมื่อวานนี้แหละเออ พอโหนกระแสออกปุ๊บความรู้สึกแบบ <laughs> ผิดหวัง เออ ก็รู้สึกแบบ ยิ่งสงสารยิ่งแบบ เออ สงสารเข้าไปใหญ่ในความรู้สึกแบบอะไรว่าชีวิตเนาะ เออ เขาเคยพูดว่าแบบเหมือนแม่เขาน่ะมีเขาในใน เมื่อไม่พร้อมอะไรเงี้ย มัน มันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะมีลูกเมื่อเมื่อพร้อมเมื่อไม่พร้อมอะไรเงี้ย ตามใจที่เราหวังอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเมื่อมีมาแล้วเงี้ยเนาะ เราก็ควร ควรทำให้ดีที่สุดอะเออ ไม่รู้นะ เราก็ไม่ได้เป็นเขา เราก็ไม่รู้ว่าเขา เขาเป็นยังไง เขาคิดยังไง ใช่ไหม ตัวแม่เขาน่ะ เขาอาจจะแบบดีที่สุดแล้วที่เขาทำได้อะไรเงี้ย แต่ในความรู้สึกคนนอกที่มองเนาะ เราไม่เป็นเขาเราก็ไม่รู้ค่ะใช่ แต่ว่าในความรู้สึกคือเฮ้ย ทำได้ดีกว่านี้จริงๆ เขาถ้าเขาจะทำเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้อืม แปลกๆตรรกะแปลกๆแม่เขาน่ะ อืม ก็ประมาณเนี้ย ก็เอาใจช่วยเขา ได้เจอพ่อเขาเนาะ คนที่รักเขาที่สุดอะรักแบบที่สุดแล้วอะอืม แล้วก็สู่ภพภูมิภพภูมิที่ดีใช่ไหมอืม ส่วนแฟนเขาก็อยากให้แบบประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะในอนาคต แล้วก็อะไรอีก ใครทำดีก็ให้เขาได้ดีอ่ะ ใครทำไม่ดีก็ขอให้เวรกรรมตามไวๆ <laughs> เรานี่ก็คนนอกแต่ก็แบบ <laughs> เจอ <laughs> แม่ดูแม่คงงงอะเนาะ เสือกอะไรอะไรเงี้ย <laughs> ไปดีกว่า มาปิดคลิป ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยห่างไกลโควิด แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะจ๊ะ แล้วก็พักได้พักบ้าง <laughs> นอนบ้าง move on ให้ได้ move on ให้ได้ไวๆ โอ๊ยตายละลิ้นพัน ดูแลรักษาสุขภาพนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆค่อยมาใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะ เออกระติกมากเลยนะตอนปิดคลิปอะ